สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100%ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหา ID เกม SausageMan หรือว่าหาชุดที่ไม่วนกลับมาขายแล้ว สามารถทักมาซื้อที่เพจ SSM Shop ได้เลยนะครับและเพจนี้ก็มี ID SausageMan ให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับหรือว่าให้เพจนี้ช่วยหา ID ก็ได้นะครับทางร้านรับซื้อ ID ราคาร้อนด้วยนะครับผมรับประกันทุก ID สะดวกและปลอดภัยแน่นอนครับ
ตกเรือแล้วมั้ง กาเรนเจอร์
เรือมันจะไปจอดเมืองกันเนี่ย
Please head towards
มีคูณ4
Galactic Battleship.
เมืองอะไรวะเมืองพีเหรอชื่อเมืองอะไรวะเมืองพี เรือช้าจังวะน้ำมันหมดเหรอ
โฮโลอะไรก็ได้มั้ง
ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> จริงๆนะแบบไม่มีค่าโขกเลยอะไร
ไปหา จากศพไปหาจากศพ มารับแล้ว เดี๋ยวไปเมืองสามก๊กดีกว่าน่าจะมีคน
Marking target location.
ด้วย
แฟร์กันนั่นน่ะ
ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าบนหัวมึงอะ flare gun เมืองข้างหน้าเมืองข้างหน้าน่ะ
อ๋อเมืองนี้เลยเหรอ
เออ
ผมจอดข่าวนี้นะ รอมันเก็บรอมันเก็บรอมันเก็บ รอก่อน
มันเห็นเหรอวะตรงเนี้ยไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเข้าไปดิรอมันเก็บไง ตกแล้วตกแล้ว
ไอ้กูเห็นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเห็น เฮ้ยไม่เห็นวะ ไอ้เก็บแล้วเก็บแล้ว ไม่โดนอ่ะ เฮ้ยมันยิงไม่โดนเลยเฮ้ย
โอ้ยมันอยู่นี่อยู่นี่
มา
Is down.
อุ้ยโอ้ยมันเห็นพี่ เฮ้ยมันจะแบบว่า โอ้โหโอ้
เอกเอกมันน็อกไปหนึ่งนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฮะ หาที่แอบก่อน
เอกถอยมาได้ปะตรงนี้ตรงหินก็ได้เออตรงนั้นแหละ
เออเออไปต้องหินไปต้องหิน
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกสองตัวแล้วพี่ยิงไปน็อกตัวหนึ่งจุบเอกพี่เอกอยู่ว่ะแป๊บนึง
บอสลงมาหากูหน่อยตรงกำแพงเมืองจีน หลังรถ10 ล้อ
ยังไม่มีคนที่อยู่ไป
ได้กำลังไป
มันจะซ้ำกู
แหมไม่ทัน
ด่วนเลยทัน
อยู่ใต้ตีนผม
เดินดีๆเดินดีๆ มันอยู่บนหัวกูอะตรงไอ้นี่เลยอะยอดหลังคาบอส
นกสองตรงนี้นกสอง
บอสตรงนี้บอส
ไม่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
บอสกูมีเช็ค
ไม่มีเช็คว่ะ
กูมีมากูมีเช็คกูเช็ค
ผมไม่มีเช็คไม่มีเช็ค
กูมี
อ๋อ
เจ็บ ในบ้าน หรือเปล่า ในบ้านบ้านผม
กำลังไป ไหนวะ เดินวนเหรอ
ตายสา sniper เอาดิ
ตายเลยใช่ไหม
sniper ระยะประชิดมาดิ เฮ้ยมันมี
เฮ้ยมันมี flare gun ด้วยว่ะเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
มันมีกอซ่านี่เก็บเลย
ไม่ใช่กอซ่าพี่อัก
เออเรียกไม่เรียกผิด
ของแต่ง อ๋อมันอยู่บ้านนี้อยู่บนนี้มันอยู่บนนี้
Marking target location.
มาร์คเหลืองมาร์คเหลือง ไปไหนแล้ววะ เห็นแล้วเหรอ
บ้านฟ้าบ้านนี้
Marking target location.
ไม่เห็นวะอ๋อเห็นอะไรแล้ว วิ่งไปบ้าน
ตรงไหนมีของแตกเต็มเลยวะ นะก้าว
Spot an enemy.
มาให้แล้วไงพี่ไม่
เอ้ยไม่ใช่ตรงไหนมี skill
เนี่ย
Spot an enemy.
สีฟ้าเหรอ
ไม่ใช่ดิ
เอาไงดีกับมัน
ตรงไอ้บอสอะพี่รอก่อนได้เดี๋ยวมันไกลอะ บ้านนี้เต็มเลยเทียวบ้านนี้เต็มเลย บ้านมาฟ้าเต็มเลย
Spot an enemy.
อยู่งี้ไปนะเดี๋ยวผมย้ายที่เล่น
โอ้ยโถเจ็บทุกตัวเลยว่ะ แต่มันยิงไม่โดนหัวว่ะลูกมันย้อยว่ะ
งานหน้าผมมีของพิเศษว่ะผมเดินไปดูแป๊บนึงนะ
โคตรเจ็บ
หุ่นยนต์ว่ะ
มันอยู่ไหนพี่ก้าวผมขึ้นมาละ
ฟ้า ไม่แปลก
เชี่ยมังกรมาหุ่นยนต์
อุ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้กูเบื่อมากเลย
มังกรมาหุ่นยนต์ช่วยด้วย
มันตามมาปะ
ตามกูอยู่แล้วมันไล่กูอยู่เนี่ย
ขับหนีขับหนีผมรออยู่ตรงเนี่ย เดี๋ยวยิงต้อนรับมันเลย
ไอ้น็อก ตรงนี้น็อกนะ บ้านนี้น็อก
buggy มาอีก
พี่ก้าวเนี่ยผมไปช่วยพี่ทิวแป๊บนึง
กูรอดแล้วมั้ง มี buggy มาอีกคันนึงอ่ะ น็อก
เอาที่เดียวกันไปก่อนไหมพี่
ตรงไหนวะ
น็อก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 
มึงเอาสักที่ดิกูไปไม่ถูกแล้ว กูไปไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยกูอยู่ตรงกลางระหว่างพวกมึงสองคน
ไปเลยช่วยทิวเลยผมปล่อยเฉย
อุ้ยเฮียโดนอะไรวะ อ๋อเห็นละ มาดิมาดิน้องน้องน้องกับพี่มันคนละไซส์ บ้านนี้น้อง
Marking target location.
บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
อยู่ใน smoke ตัวหนึ่งนะ
Enemy.
สามตัวสามตัว
Marking target
smoke
อยู่ใน
location.
สามตัว
smoke ตัวหนึ่ง
สามตัวบ้านนี้น็อก
Spot an enemy.
ไหนวะทิวบ้านไหนวะ
บ้านมาร์ค
แล้ววิ่งไปตรง buggy แล้ววิ่งไปตรง buggy แล้ว
อ๋อ
น้องอีกตัว น้องสองน้องสอง น้องสองน้องสอง
เฮ้ยเฮ้ยสายมา อุ้ยสายมาสายมาเฮ้ยมันขับรถมาอุ้ยอุ้ยขับรถมาทิว
บอกแล้วว่าตี นั่นแหละ
มันขับรถมาเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
ตีนี้หมดตีนี้หมด
Is eliminated.
ตีเนี่ยแม่ง
มันเล่นพี่แล้ว
My respawn point.
ที่ยิงน็อกไปอ่ะ
Thanks.
มันขับรถมา โอ้โหป่ารุดกูใหญ่เลยสัตว์รุดกูใหญ่เลย เออ ดิดิดิ
น็อกไปดิไอ้สัตว์ขับรถเหรอ
เออ
ขับรถเหรอ
เออเอาดิเหล็กตัวนึงเหล็กตัวนึงมันขับรถอยู่
เฮ้ยใครอะไรมาวะ
บนเนินอีกตัวนึงมันเก็บของพี่อยู่ มันเก็บของพี่อยู่มันเก็บของพี่อยู่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
มันเก็บของพี่อยู่
น็อกสอง
ไอ้สวยก็สุดยอดเหลือตัวเดียวแล้ว
อะไรมึงจะชนกูเหรอมึงจะชนกูใช่ไหมมาดิมาดิ มาดิ
เออยิงก็ไปยิงมันก็ไป ยิงก็รถระเบิดไปเลย
หมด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 
มาดิมึงขับรถเหรอ
เออ สุดยอด สุดยอดว่ะ
น้อง น้องน้องอย่าทำอย่างนี้น้อง
ไอ้น้องอย่าทำให้ทีมพี่โมโหน้อง
ขับรถ
ไกลสุดมั้ง
ที่ชุบในวงมีนะ ผมมาชุบให้ก็ได้ผมมีรถอะ
แต่มันต้องวิ่งย้อนไม่มันวิ่งย้อนกลับมาไงแต่ถ้าชุบตรงนี้ปุ๊บมันวิ่งไป
ไกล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 แบบมันไกลตรงไหนก็ไกล
ไกลนะพี่ตรงเมืองนั้นน่ะมันเดินไกลนะ
เออ เดี๋ยวไปชุบในเมืองให้แล้วกันชุบตรง ในเมืองเนี้ยไอ้บอสเอ้ยเฮียเดี๋ยวกูไปชุบเองก็ได้ปะ
ไอ้ยผมมี skill ไอ้กิ้งเดี๋ยวผมโดดไปชุบให้
นี่มึงเอา buggy ไปมึงเอา buggy ไปแล้วไปชุบแล้วก็ขับมาพาพี่เอกมา buggy อยู่ตรงนี้
โอเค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 
น้ำมันรถกูจะหมด
เอ้ยมีคนยิงอีกเอ้ย
สัตว์เอ้ยกู รับพี่ก้าวกัน เชี่ย
ไปยิงกูอีกวะ
มี airdrop ด้วยนี่หว่า
กูยิงแม่งเกือบตายชิบหาย
ชุบได้ปะเนี่ยแล้วน้ำมันเราจะหมดแล้วด้วยพี่ก้าว
อยู่ไหนอะ
เชี่ยต้องลงว่ะ
แล้ว
น้องอยู่ไหน
ปั๊มยาก่อน ไม่เห็นพี่มันยิงจากข้างหลังผมเดี๋ยวก่อน
บนเรือเปล่าบนเรือเปล่าลองดูบนเรือดิ
โอ้ เมื่อกี้โลกอยู่โลกอยู่
น่าจะอยู่ในเมือง สักบ้านหนึ่ง
เออถ้าเออใช่ใช่ในเมืองอะ ผมอยู่ไหนนะ
ต้องไหนชุบได้บ้างวะรถก็ไม่มีว่ะเนี่ยมันฟิวมาแล้วเนี่ย
พี่ตรงนี้ก่อนป่ะพี่ทิว
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณโดนฟิวมาทีนึง กูกำลังหาเหยื่ออยู่ บนเรือก็ไม่ใช่
ในบ้านนั่นแหละประตูบ้านเปิดหลายหลัง
ก็บ้านเรามาตอนเมืองแรกไง
เอาเหรอ
เห็นละ น็อกไอ้สัตว์บ้าดิครับอุ้ยอุ้ย
โอ้สวยล็อกเลยสัตว์เฮ้ยมีอีกมีอีก
Marking target location.
ไหนมาก่อน
มีอีกมีอีกมีอีกระวัง
อิบก่อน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 
บ้านไหนวะ
มามาดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บ้าน หลังแดง
บ้านตรงนี้
มันเติมยาอยู่แป๊บนึง
Spot an enemy. Marking target location.
ไม่เห็นวะ
อิบก่อนอิบก่อนอิบก่อน
ต้นไม้เยอะจัด
ไม่มันอยู่ตรงกำแพง กำแพงใกล้อ่ะ
เออกูเห็นละแบบ
ตรงไหนวะ
วิ่งไปซ้ายตัวนึง
Spot an enemy.
บ้านนี้ละบ้านนี้ละ
น็อกน็อก
หนึ่งนัดโดน
น็อกมาหนึ่ง
ผมโดนหนึ่งนัดไอตัวหมวกเขียวปะ
หมด
smoke มัน smoke
smoke smoke smoke นะ
Spot an enemy.
เข้าไปตรงนี้ละ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไอที่มีบันได อ่ะ
Marking target location. Marking target location.
สองตัว
ผมอยู่ขวาผมอยู่ขวา
น็อก
เออสวย
สวยพี่
ไอ้กูจะชาร์จนะ
เออผมตามได้
ไปอะไปแล้วนะ
เออ
เออไปฆ่ามันแถวนั้นแหละแล้วไปชุบแถวนั้นเดี๋ยวพี่ไปเก็บปืนมัน
พี่ก้าวหลังอันนี้ หมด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 
หมดหมดหมด
สวย ไปชุบเลยไปชุบเลยไปชุบข้างหน้าเลยเดี๋ยวมาเก็บปืนในพวกนี้เอา
น้องเขาไม่มีกอซ่าเลยเหรอวะ
Location.
โอ้โหมีหมวกหนึ่งให้กูเป็นรางวัลปลอบใจ
เอ้ยพี่ทิวเอาคูณแปดเปล่า
มีแล้วมีแล้ว พี่มีนานแล้วน้องชาย
ทิ้งเลย
ตรงไหนมีหมวกสองมั้งวะใส่หมวกหนึ่งมันรู้สึกแบบมันวิววิวหัวไงไม่รู้อะ เฮ้ยกูเจอหมวกสามแล้วโอ้โหรางวัลคนชนะ
เหมือนกัน อ๋อหมวกสามที่พี่ก้าว
เกมนี้มันปูทางมาให้กูได้แชมป์นี่หว่า
mark ไว้ไง
ถูกปะ
Spotted enemy.
ใจเย็นใจเย็นรอพวกก่อนรอพวกก่อนครับ
มังกรอยู่ไหน
อยู่หลังคามั้ง
พี่ทิวได้รถยังได้เลยใช่ไหม
เฮ้ยสายมือมา
เฮ้ยเยอะ ก็นั่นแหละพี่มังกรตีมังกรนั่นแหละตรงนั้นอ่ะเฮ้ยรถไหลเฮ้ยรถไหลนี่
น็อกน็อกน็อก
มันสี่ตัวครบเลยนะ หลังคาตัวหนึ่งเดียวหลังคาดูดีๆมันมีหลังคาตัวหนึ่ง พี่อยากจะยืนที่โล่งนะบอกเลยนะ แถบนี้มันปูนแปะกันทั้งหมดเลยนะ
น็อกสอง
เฮ้ยต้องชาร์จไอ้ที่น็อกสองเหรอ
แล้วมันเข้าบ้านขาวโอ้โหกูพูดไงบ้านขาวหลังคาดำละ
บ้านขาวสองตัวพี่ก้าว
Is down.
อุ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย กูน็อก
แล้ว
ตัดมาเลยตัดมาเลย
น็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยคุณนนท์ใครตอดกูมาวะ
น็อกสองนะตรงเนี้ย
Is eliminated.
เฮ้ยถูก ไหม
Please pick up my respawn.
ในบ้านในบ้านในบ้านมาช่วยหน่อย
เหี้ย โอ้ย
เหลือตัวนะเอ้ยเหลือสองตัวพี่
ตัวอยู่ข้างนอกดิ
เออข้างนอกอยู่ข้างนอก
ยิงผมมาเมื่อกี้
มีออฟมีออฟ มันมีออฟมันยิงพี่มา
เออไม่เป็นไรพี่หาก่อน เฮ้ยอยู่นี่กำแพงกำแพงเดียว
ไม่เป็นไร
น็อกหมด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 
หมดหมดหมด
สวย
โอ้โหกูวางเป้าโคตรแม่นกูบอกเลย
สวยครับสวยครับ
ตาเนี้ย
โอ้คน
ทำไม
อ๋อเจอแล้ว
มันต้องมี
ยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
ฝั่งนู่น
Spotted enemy.
search ดิ search ดิโอ้โหมองไม่เห็นอีกไอ้เหี้ย
จุดผ่านพี่เอก
มันมองไม่เห็นเลยมึงซูมมันมองไม่เห็นเลยดิไอ้เหี้ยต้นไม้มันบัง
ไม่เห็น เห็นนี่ไงเห็นหน่อยนึง ยิงทะลุใบไม้ไงผมได้วิชามาจากไอทิวเปิดโปรมาเหมือนกัน
โอ้ โอเค เยอะเจอ
เอ้า
ซื้อโปรแพงด้วย
เฮ้ย มังกรล่วงเฮ้ยใครมาวะ
อะไร เฮ้ยสายมือสายมือ
เฮ้ยสายมาไอ้เหี้ยสายรถสายกูมารถ
ขับรถมา
เออ
ขับรถมาเกิดขับรถ ยังไงยังไง buggy buggy
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ก้าวผมช่วยพี่ก้าว
โอ้โห โอ้โหยางแตกไปแล้วมั้งเยี่ยยิงขนาดนี้ <laughs> มันวิ่งรอบมันวิ่งรอบมันวิ่งรอบวงว่ะมันขับรถวิ่งรอบวงว่ะ
ไอ้บอสไปอย่าไปไกลบอส
step ไหนวะ
บ้านนี้มีคน
ไอ้บอสจะไปบอสจะไปไกล
พี่โล่งบอส
รวมกันไว้ก่อนรวมกันไว้ก่อนไอ้นั่นน่าจะมาคนเดียวหรือสองคน
ตัวหลังตาย
ถ้ามาคนเดียว
บ้านนี้สองคนบ้านนี้สองคน
ก็จะเหลือ
ดูอยู่ดูอยู่
Marking target location.
มันก็เหลือสามตีดิ ถ้านั้นสองหนึ่ง
เฮ้ยใครยิงกูวะ
เป็นสามนั่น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 
อุ้ย
เฮ้ยข้างหลัง
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
ยิงหลังนะ อุ้ยยังไง
นั่นนั่นนั่นโดนอุ้ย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 เลือดจะหมดเลือดจะหมด
พี่ก้าว มาตรงเขานี่ก่อนมาตรงเขานี่ก่อน เขาผมหลบได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วกูตอนเนี้ยกูต้องแอบ
อุ้ยข้างหลังก็ยิงชิบหาย
หลบต้นไม้
เฮ้ยพี่เราโล่งมาทิวต้องเข้าบ้านวะ โดนหัวด้วย
ระวังข้างหน้ามีคน
เฮ้ยพี่ดิวมันอ้อมขวามามันอ้อมขวามา
เห็นแล้ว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 
มันอ้อมขวานี่มา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
หลังก็เข้า หลังก็เข้าอยู่ทิวไอ้ก้าวโดนเนี่ย
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ตรงไหนวะรอวงบีบดิก้าว ลองอยู่ไว้ก่อนไม่ต้องออกก็ได้ให้ทิวมันซัดข้างหน้าไว้ก่อน มันยิงมาจากไหนวะ
เปลี่ยนเป็นกดรอสเปรย์เลยวิ่งแน่
เหมือนกำแพงตรงนู้นเลยแบบ
พี่ช่วยดูอยู่ยังไม่เห็นวะ
โอ้ย มึงจะยิงอยู่ตรงนั้นก็ได้มึงก็โดนวงบีบตายมาดิ
นั่นไงนั่นไงก้าวนั่นไงเออสวยสวย
เฮ้ยหมวกรูด อุ้ยแม่งหัวรูด
Is down.
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหมวกมันกันได้ตัวไม่มีหมวกนะตรงกำแพงตรงนู้นตัวหนึ่งกำแพงนู้น
มันอยู่ไกลปะ
Spotted enemy.
ไกลไกลกำแพงชุบได้ชุบได้
งั้นเดี๋ยวผมช่วยพี่ก่อน
เออชุบหลังไม้
หมวกแม่งหลุดเฉย
มันก็ยังไม่กล้าเข้า มันก็ไม่กล้าเข้าเพราะมันน่าจะมีตัวเดียวเออ
ตัวเดียวตรงนั้น
เฮ้ยเชี่ยโดนวง
อ้าว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาได้อยู่ได้อยู่ไอ้เชี่ยปั๊มไม่ทันมันก็โดนวงเหมือนผมอะ
โอ้โห เอ้ยทิวเอ้ย
เหรอ
เออ
เออก้าวดูตัวนี้ไว้ก่อนก้าวดูตัวนี้ไว้ก่อนเออ
ตัวหลังน็อกไปแล้ว กูบอกเลยกูใส่สุด
ไม่เป็นไรเหลืออีกนาทีนึง
ไหนมันอยู่ไหน
ระวังนะเว้ยโล่งนะเว้ยมันอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้ไม่ถึงว่าไอ้บอสไอ้ทิวอะ
อ๋ออยู่ในบ้านในบ้าน
แล้วอยู่ในบ้านในบ้าน
Marking target location.
นั่นไงมันกิ้งหนี แล้ว
Agree to head towards the marked location.
สวย มีอีกตัวซ้ายมือไหมทิวไอ้ก้าวมันมา
เห็นยาพี่
พุ่งไปแล้ว
มันไปตรง airdrop ตรง airdrop
โอ้ย
จะเอาหมวกไม่มี
airdrop ที่ดู
ขอหมวกหน่อยเออ
อยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
เฮ้ยตรงนี้มีออฟไปทิวเนี่ยตอนนี้พี่มีออฟ
ต้องใช้เหรอวะ
Mark.
โอเคเดี๋ยวเอาก็ได้
Airdrop.
ไอ้บอสระวังนะเว้ย มันหนีไปไหนแล้ววะไอ้ตัวนั้นอะ
เจ็บตายตายตายมันตาย
เหลือตัวเดียวแล้วตรงเนี้ย บ้านนี้แล้วมั้ง
เออแป๊บนึงขอ
สองตัวดิ สองตัว
Spot an enemy.
ออฟไปใช้หน่อยแล้วกันว่ะ ออฟปองศักดิ์หรือเปล่า
เอาปองกูลดิ
นั่นป๊อป
กูจะเป็นออฟพัดพงษ์ เอ้า
กูใส่ออฟ red dot ด้วย
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มันเหลือสองตัวนะเว้ย ไอตัวที่โดนยิงไอ้เจ้าน็อกก็แหละพี่ว่าน่าจะใช่
อยู่ในบ้านนี่แหละหมู่บ้านเนี้ย
Spot an enemy.
สักบ้าน เพราะมันอยู่ไม่มีที่ไปแล้ว
เสียง เสียงมันเดินอยู่
ไอ้อยู่ในบ้านในบ้านในบ้านโผล่แล้ว
บ้านไหนตัวหุ่นมันตายไม่ใช่เหรอ
อ้าว จะเอ๋กูตกใจหมด
โลกโลก
คานก่อนกูคาน
โลกโลกไอ้สัตว์โลก เดี๋ยวมันยิงกันตรงนี้แหละพางๆนี่แหละ
ไอ้มันอ้อมไปไหนบอกวะมันไม่มา
ขึ้นไปอยู่ชั้นบนบ้านไหมจะได้
เออ
เปรียบ เออ
เงียบจัดเลยว่ะ กูถามจริงเหอะอยู่ชั้นนี้ปะเนี่ย
มันปะว่ามันปะว่ามันปั๊มยาอยู่
เฮ้ย
ก้าวระวังหลังเลย
จ้าเอ๋
จะถอยมายิง
มันอาจจะมาจากทางนู้นเออ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
มันมาจากทางนู้นแล้วมันปั๊มยาอยู่
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ว่ามันนอนอยู่ในบ้านเนี่ยมึงเชื่อกูดิ
บ้านแดงปะวะ
ไม่ว่านอนอยู่อะปะมันไม่กล้าขยับอยู่ใต้บ้านนี่แหละ
ไม่ผมดูแล้วไม่เจอ
เอาเหรอ
เออ
มีเมื่อกี้มันมีเสียงตอนไอ้ก้
บ้านแดงปะวะ
เมื่อกี้มันยิงกูอยู่
าวหมอบอยู่มีเสียงเดินเออมันมีเสียงเดินอยู่
เฮ้ยบ้านผมบ้านนี้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมมีวิธี
มีระเบิดปะ
มี
โอ้ยผมโดนยิง
มันเจ็บนะพิว มีอะครับ
เออยัดเข้าไปพี่
นี่ไงสัตว์
มันดิ้นแล้วออกมาดิ้นแล้ว
เฮ้ยเหลืออ้าว
AW
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอตัวนึง
นั่นไงนั่นไงซ้ายมือ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเป็น snake อยู่มัน
เอาให้ตายพี่เอาให้
snake อยู่
มันนอนอยู่ดิมันนอนอยู่
ตาย แล้วพี่ก้าวชุบผมก่อนก็ได้
ต้องชุบแล้วตัวเดียว ชุบไป
เอ้ยเล่นเลยเอาตัวเดียวเหรอเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ขวา เฮ้ยมาจากไหนวะ
สเน็กสเน็กสเน็ก
ทำเอ็กบ้าเลยล่ะ
อ๋อนี่ไงแถวต้นไม้
<laughs>
ไอ้ข้าว
สวย
ไอ้ยิงไม่โดน
สิงหัวแล้วเมื่อกี้
ยิงไม่โดน มันเร็วไปว่ะใจโลเลดดอท โดนไฟไปดิน้อง
กูหาปลาไฟเข้าบ้านแม่งวิ่งออกมาใหญ่เลยเหมือนไฟไหม้บ้าน
ไฟร่วงอ่ะต้องวิ่งออก